ดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ
ครับ
มองที่กล้องนะครับอ่าเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะครับอ่าคนแรกครับ เริ่มจากคนแรกครับ
ชื่อกาญจนาอุทัยรำค่ะ
ครับ
เอ่อเป็นผู้นำชุมชนตำบลทุ่งโพอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ต่อเลยครับ
ครับผมอุทิศท็อปพักครับผู้ช่วยฝ่ายปกครองครับหมู่บ้านแหลมไผ่
ค่ะ สวัสดีค่ะอ่าชื่อนางสาวรัศมีอันทชัยนะคะ ตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งโพ อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
สวัสดีครับ นายสมหวังเมฆพันธ์บ้านแหลมไผ่
ผมนายสุรันนิยมแสงครับ อยู่แหลมไผ่บ้านเลขที่หกหมู่หนึ่ง
ครับ
ครับ ผมคณะกรรมการหมู่บ้านบ้านหมู่บ้านแหลมไผ่ของหมู่หนึ่งครับ
ครับ
ครับผมนายอำนวยเพชรใสคณะกรรมการหมู่บ้านหมู่หนึ่งครับ
ครับ
ครับผมนายนพชัยวิชุลูกบ้านหมู่หนึ่งครับ
ครับ ครับ แล้วผมนายนัทเดชชนะนะครับครูกศนตำบลทุ่งโพครับ วันนี้เราจะมาเก็บประวัติของหมู่บ้านนะครับ ว่าอ่าประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านแหลมไผ่หมู่ที่หนึ่งตำบลทุ่งโพอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับอ่ายังไงขอเชิญท่านหัวหน้าหมีนะครับ เริ่มสัมภาษณ์นะครับว่าอ่าประวัติความเป็นมานะครับ ตามข้อมูลนะครับ
ค่ะ ก็อ่าตัวตัวนี้เนาะที่พี่จะที่จะมานำเสนอที่จะมาเก็บเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนคล้าย ๆ กับว่า มันเป็นใบงานของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชของสมเด็จพระเทพเนาะ ก็ทีเนี้ยมันจะมีใบงานตั้งแต่ใบงานที่หนึ่งถึงใบงานที่เก้าก็คือเดี๋ยวขอเกริ่นนำสักหน่อยเนาะจะได้ทุกคนจะได้รู้ ทีเนี้ยก็คือพอมาตรงนี้ก็เลยแบบว่า ก็จะจะมาเก็บ มันเป็นใบงานในส่วนใบงานใบงานที่สี่จะเป็นการเก็บข้อมูลประวัติหมู่บ้านชุมชน วิถีชุมชน
ครับ
ค่ะ
ก็ก็เริ่มเริ่มตั้งแต่หัวข้อแรกได้เลยนะครับ
ค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่ข้อแรกเลยเนาะก็จะถามคุณลุงเนาะว่าอ่าประวัติของหมู่บ้านเนี่ยคือมันเริ่มมาจากตั้งแต่ตรงไหนอะไรยังไงดั้งเดิมที่มาตั้งหมู่บ้านที่มาตั้งรกรากกัน
ครับ
ค่ะ
อ่าเท้าความนะครับขอผู้ช่วยอุทิศนะครับอ่าบ้านหมู่ที่หนึ่งเนี่ยมีทั้งหมดกี่กี่คุ้มครับ ทั้งหมด อยู่ประมาณกี่คุ้ม
สามคุ้มครับ
สามคุ้มใหญ่ๆนะครับ มีคุ้มอะไรบ้าง
ใหญ่หลักๆคือคุ้มแหลมไผ่
ครับ คุ้มแหลมไผ่ซึ่งอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ
ครับ
และคุ้มที่สองนะครับ
คุ้มทุ่งโพเมืองทองครับ
ทุ่งโพเมืองทองอยู่ฟากถนนสามศูนย์สี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ฝั่ง
แล้วก็คุ้ม
คุ้มโพงามครับ
โพงามอยู่ตรงไหนนะครับ
อยู่ติดคลองบ้านเราครับ
เลยเลยทุ่งโพเมืองทองติดทุ่งโพเมืองทอง
อ๋อเลย เมืองทองไปหน่อยนึงแถวคลองบ้านเรานะครับ
ครับ ตำบลหมู่ตำบลหมู่หนึ่ง
คุ้มโพงามครับ
ครับ คราวนี้อยากจะ
อีกอีกคุ้มนึงครับไอ้คุ้มไอ้ซอยวัด
อ่าคุ้มซอยวัดนะครับ ซอยวัด
ซอยสำนักสงฆ์
ซอยสำนักสงฆ์แหลมไผ่นะครับ ครับผมครับ อันนี้เราจะ อยากให้อ่าทุกท่านเนี่ยครับร่วมร่วมกันเล่าประวัติความเป็นมาคร่าวๆของชุมชนนะครับ ว่ามีประวัติความเป็นมายังไง นะครับเกี่ยวชุมชนเนี่ยมาตั้งรกรากกันตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับพอพอจะทราบ
โอ้โห จำไม่ได้เลยไม่ได้
เออมันนาน
ครับผม ครับผม
หลายทศวรรษวัด
อ่าเท่าเท่า
เอาคร่าว
เหมือนกัน
คร่าวๆเอาคร่าวๆครับ
ผู้ใหญ่กูตายไปจะกำนันตายไปจะกี่คนเลยสี่ห้าคนกำนันก็
เอ่อกำนันอ่าเสียชีวิตไปหลายคนแล้วใช่ไหมครับ
ประมาณประมาณคิดว่าประมาณตั้งแต่กี่ปีมาแล้วคะ
โอ
ห้าสิบ้ปีหกสิบร้อย
โอ้
โม่นาน
โอ้ร้อยร้อยกว่านะครับ
เนาะ เออ
อ่าประมาณร้อยกว่าปีนะครับ
คือคือคนค่ะคนคนแรกๆที่มาตั้ง
เป็นผู้ใหญ่บ้านอ่ะ
รกรากนี่คืออพยพอพยพมาจากไหนคะ
ก็ ก็เคยได้ยินมาว่าปู่แจ่มเป็นมาคนแรกมาจากโคราชครับ
อ๋อปู่แจ่มมาจากโคราชนะครับ
อ่า
ครับ
อ่าเป็นคนพามาตั้งรกรากนะครับเป็นคนโคราชดั้งเดิมนะครับ
ครับ
แล้วก็อพยพมาเรื่อยๆกัน แล้วมาตั้งรกรากกันอยู่ที่เนี่ยนะครับ
ครับเออลูกหลานก็มาอยู่ด้วยกันลูกหลานก็มาแผ่กระจายด้วยกัน
ครับ อ๋อแสดงว่าคนอ่าแหลมไผ่เนี่ยส่วนมากจะเป็นเชื้อสายคนโคราชใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่
อ่ามี
พูดสำเนียงโคราชเลยทั้งนั้นเนี่ย
อ๋อส่วนมากก็มีสำเนียงโคราชกันใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ภาษาท้องถิ่น
ครับ
แต่ผมน่ะคนบ้านโคก
อืม อ่าลุงเป็นคนบ้านโคกเนาะ
อ่า
อืม
อ่าบ้านโคกก็อยู่ในเขตกบินทร์เนาะ
ครับ
ไอ้
อ่ากบิน
ครับ
ไอ้ยังเขย
ครับ
อ่าลูกเขยครับ
เนาะ คนมันเป็นเขยมันก็ต้องคนที่อื่น
อ่า แสดงว่าพื้นเพเนาะเป็นคน โคราชเนาะมีมีพูดภาษาโคราชร้องเพลงโคราชกันเป็นบ้างไหมมีใครร้องเป็นบ้างไหม
โคราช ร้องไม่เป็นแต่
ฟังได้
<laughs> โคราชบ้านเองไม่เกรงใจกัน
แต่ฟังได้
ครับผม
พื้นเพในหมู่เนี่ยคือโคราชแต่
อืม
ครับ
รอบนอกก็อาจคนไปไอ
อืม
ปัจจุบันคนบ้านโคกคนเขตนี่แหละ
เอ่อก็
ครับ
อย่างสมมุติว่าอ่าคุ้มทุ่งโพเมืองทองเนี่ยก็เป็นบุคคลที่หลากหลายเนาะที่มาซื้อ
ดั้งเดิมมันก็
ใช่
แหลมไผ่กระเดียงสะแท่น
บ้านจัดสรรอยู่นะครับ
เออ
เพราะว่า
มีแต่พื้นเพโคราชทั้งนั้นเลย
มันหอดก่อนทุ่งโพแล้วยังเป็นหมู่หนึ่งเนาะ
พื้นโรงงานไงโรงงานเออ
ครับผม
อืม
มันต้องก่อนทุ่งโพมันถึงได้เป็นหมู่หนึ่งผมว่านะ
ใช่
คือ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 อย่างนี้นะครับอ่าหมู่เนี่ยเขาแบ่งตามลักษณะทางภูมิศาสตร์เขาแบ่งหมู่หมู่หมู่ออกไปตอนตอนแยกเป็นตำบลทีแรกๆเนาะ
ครับ
ครับผม
แต่ ผมก็ไปจังนะท่านมันมันเป็นอะไรหมู่บ้านนี่ไม่มีหลักฐานไม่มี มีไอ้ไอ้ ไอ้โฉนดแต่ไม่มีสปกไม่มีอะไรผมไปศาลากลางไปก็บอดีเลก
ครับ
ไปถึงสองครั้งตอนผมเป็นผู้ช่วยอยู่
อ๋ออ๋อลุงลุงเคยเป็นผู้ช่วยด้วยใช่ไหม
ไปถาม เคยเป็น
ครับผม
ทั้งลุงทองพ่อผู้ใหญ่พงษ์
ครับผม อ๋อ เอ่อ หัวหน้าหัวหัวหน้าหมีอ่าประวัติเกี่ยวกับชุมชนพอพอประมาณสังเขปเนาะมีคำถามคำถามที่สอง
อ่าค่ะ ก็ อ่าส่วนในคำถามที่สองนะคะเราจะมาถามเรื่องของ อ่าประเพณีกิจกรรมที่ทำแต่ละแต่ละเดือน เดี๋ยวเราก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนมกราเนาะเดือนมกอ่าเดือนเดือนมกรามาก็คงจะเป็น
อ่า
ก็คือขึ้นปีใหม่
อ่าชุมชนแหลมไผ่เราเนี่ยมีประเพณีอ่าอะไรบ้างที่สืบทอดกันมาในชุมชนตั้งแต่เดือนมกรา
เอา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 ไล่เป็นเดือน
มีนาเมษา
ค่ะ
เราเรามีกิจกรรมอะไรของเราที่ที่ที่เป็นอยู่ใน
มกราก็เป็นปีใหม่เนาะ
ปีใหม่
เป็นปีใหม่ ก็ตักบาตรทำบุญกันแล้วท่าน
ครับผมทำบุญตักบาตรปีใหม่เนาะ
ครับ
ตักบาตร
อ่า
แล้วมีอะไรอีกไหมคะนอกจากทำบุญตักบาตรปีใหม่ของมกรา
ก็ทุกเดือนจะเป็นทำบุญวันพระ
อืม
แล้วก็ประเพณีของถ้าวัน ขัตฤกษ์
ครับ
ออกจากหันก็เอาหีหีสิบสองที่
ค่ะ
ครับ คือคือส่วนมากคนคนคนสมัยก่อนเนี่ยจะไม่ได้เรียงตามเดือนฝรั่งหรอก ก็จะเรียงตามเดือน
ใช่
ไทยเนาะ
ไม่ใช่
ก็จะเป็นเดือนเดือน
เดือน
เดือนมกราเนี่ยจะเป็นเดือนยี่แล้วอ่าถ้าเกิดเดือนกุมภาก็จะเป็นเดือนสามก็เป็นพวกมาฆบูชานะใช่ไหม
นั่นแหละเป็น
อ่าเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเดือนสามเนี่ยวันมาฆบูชาอ่าก็จะทำบุญวัน
เดือนสาม แล้ว
ถ้า
มาฆะเนาะ
หีสิบสองเพิ่นก็ว่าเดือนสามเป็นบุญเข้ากี
อ่าเดือนสาม
เดือน
เดือนเดือนสามเดือนสามมันจะเป็นกุมภาใช่ไหม
สี่ เป็นสงกรานต์
ครับ
ครับครับ
เดือนหก
กุมภา
อ่าเดือนสาม
เดือนเจ็ด
เป็นเดือนกุมภา
อ่า
เดือนแปดเข้าพรรษา
ครับ
เดือนเก้าเข้าประดับดิน
อ่าครับผม
เอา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 ทีละ
ทีละทีละข้อ
เอาไม่เป็นไร
ฟังไม่ทันค่ะ
เพราะ เขาเขาเรียกว่าฮีสิบสองมันครบสิบสองเดือน
จดไม่ทัน
สองเนาะ
ค่ะ
อ๋อเหมือนเหมือนตามหลักภาษาอีสานเลยเนาะ
แกพูดเนี่ยใช่
ยี่สิบสองนะอ่ะครับผมก็ก็ขยายความนะครับอ่าลุงลุงเอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าเดือนอะไรนะครับ
เดือนสาม
เดือนสามคือเดือนมีนาทำอะไรนะครับ
เอ่อ
ไม่เดือนสามมันจะเป็นกุมภา
เป็นกุมภา
มันมันจะอยู่ช่วงระหว่างกุมภามีนาเนี่ยแหละเนี่ยเดือนสามเนี่ย
กุมภา เออ
เนี่ยเนี่ยบุญเนี่ยเมื่อวันที่สี่หรือที่ห้าวันมาฆบูชาเนี่ยเดือนสามที่ลุงพูดเนี่ย
อ่า นั่น
วันอะไรนะครับ
วันมาฆบูชาแล้วก็ที่นี้มันก็ ย้อนไปหน่อยหนึ่งมันก็เป็นเดือนสาม
ครับ
มาดันมาฆบูชาปีนี้เป็นเดือนสี่แล้วอะ
เอ่อปีนี้เป็นเดือนสี่มันมีแปดสองหนใช่ไหม
ครับ
เออ
จะไม่ใช่ไม่ไม่ได้รู้แล้วแปดสองหน
ใช่
เดือนสามเขาเรียกว่าบุญเข้ากี
ค่ะ
บุญเข้ากีเออ
ถ้าเดือนสี่นั่นบุญบังไฟ
อ่าก็เป็นช่วงสงกรานต์
เออ
ช่วง
เดือนห้าเทศกาลสงกรานต์
สงกรานต์
สี่เดือนห้า
เดือนหกเดือนเจ็ดบุญพระเวท
ครับ
ถ้าเดือนแปดเข้าพรรษา จดหรือยัง
กำลังจด
เดี๋ยวกำลังจดค่ะ
เขาพรรษาเนี่ยเพื่อบริบูรณ์นะ
เดือนแปดเข้าพรรษา ถ้าเดือนเก้าเป็นเข้าประดับดินคนลาวเนาะ
ค่ะ
อ่า
ปีนี้เก่าโบราณอีสาน
เออ
ยังเฮ็ดอยู่บ่
เดือนเดือนสิบเข้าพยาศาสตร์ แบบกษัตริย์ไทยศาสตร์ลาว
ครับ
เดือนสิบเอ็ดพระออกพรรษา
ครับ
เดือนสิบสองทอดกฐิน เดือนอ้ายก็เดือนนี้คือว่าเดือนหนึ่งก็เดือนสองเป็น
ลอยกระทง
ผ้าป่าลอยกระทงไปจังสัน
ครับ เราก็มีจัดเนาะบ้านเราเนาะแหลมไผ่เนาะมีจัดลอยกระทงยิ่งใหญ่
ครับ
ประเพณีจัดลอยกระทง
ที่ เขื่อน
ที่อ่าเขื่อนตรงสำนักสงฆ์แหลมไผ่เนาะ
ครับ
ครับผม
ของห้วยยาง
คลองห้วยยางนะครับ
ฝายคลองห้วยยาง
ฝายห้องห้วยยาง
เอ๊ะเมื่อกี้นี้เราเรายังไม่ได้พูดถึงว่าถ้าอ่าน้ำแหล่งน้ำในชุมชนเราเนี่ยมีมีคลองห้วยยางแล้วมีที่อื่นอะที่ที่ไหนอีกไหมมีคลองกี่คลองกี่เส้น
ของโพครับ
คลองเส้นนู้นมันใช้ไม่ได้มันไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำลงหน้าแรงมันแห้ง
แต่เคยมีคลองใช่ไหม
มีมี
เขาเรียกว่าคลองอะไรนะครับ
ของโค
ของโพ
คลองโค
แล้วมี
ตรง
มีฝายอยู่ตัวเนาะ
ฝายอยู่
ไม่มีน้ำหรอก
ฝายฝายเขาทำใหม่
ฝายอยู่
ไม่ค่อยมีน้ำ
ฝายอยู่ข้างบนเนาะ
มีมีอยู่เพราะว่าเพิ่งจะหมด
ครับ แล้วแล้วประชาชนที่เนี่ยส่วนมากจะทำอาอาชีพอะไรกันนะครับ
ทำนานี่แหละครับ
ทำนา
ทำนาทำสวนมันนี่แหละ
ทำโรงงาน
อ่า
เออทำโรงงาน
แต่ทุกวันนี้โรงงานเนี่ยเยอะ
<laughs> ลูกหลานก็ไปทำงานโรงงานเยอะครับครับผม
ครับ
นาทำไร่เนี่ย
เช่นอย่างพวกเราจะไปทำนาไม่ไหวแล้ว จะไปเข้าสวนก็ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้ว่า
เอ๊ะ ที่นี่เขามีศิลปะหัตถกรรมอะไรบ้างไหมครับอยู่ในชุมชนมีคนทำเป็นบ้างไหมเอ่อเมื่อก่อนเราเคยทำอะไรกันบ้าง
จากสารก็มีบ้านยายที่แกทำหัวทำอะไรไม่ใช่ป่ะ
เอ่อ
ทำเนี่ย
บ้านยายอะไรนะครับ
บ้าน
แม่บ้านผมนี่แหละ
บ้านบ้านลุง
ครับ
อ๋อ
สารหวด
สาร
อ๋อสารหัวทุกวันนี้ยังทำอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ได้ทำครับเดี๋ยวนี้หูตาไม่ค่อยดี
อ๋อก็แล้วได้สืบทอดให้ลูกหลานด้วยไหม
มันก็บอกเพื่อกันแล้วแต่โอ้ยทุกวันนี้ท่านได้ใหญ่เล่าเลย
ลูกหลาน
ทำรอบทำอะไรทำอยู่ไหม
ไม่เอาไม่สืบทอด
ทำ
ทำรอบ
ทำมีคนสั่ง
จากปลา
ต้องต้องต้องทำกันบ้างนะ แล้วก็สอนเด็กรุ่นใหม่บ้าง จะได้ไม่ขาดหายจาก
มันสำคัญมันไม่เอาไว้น่ะหัวหน้า
ครับ
วันนี้มันยังไม่ลุกเลยนี่
โอเคโอเค
โดยมาก
เดี๋ยววันหน้าลุงหวังนำเสนอผู้ใหญ่
มี
ให้สอนลูกสอนหลาน
มีแต่ซื้อก็ซื้อ
อ่าซื้อก็ซื้อไอ้แล้ว
ผมไม่อยากพูดหรอก
อาหารที่เอ่อเป็นอาหารพื้นถิ่นในชุมชนเรามีบ้างไหมอ่าเป็นอาหารพื้นถิ่นที่เราเออเป็นอาหารพื้นบ้านของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ เราทำอะไรบ้างมีมีมีอยู่ในชุมชนด้วยเด็ดเด็ดหรือว่าเป็นสิ่งที่อ่าเป็นเอกลักษณ์เป็นอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ในชุมชนเงี้ยเราแกงไม่เหมือนเขามีอะไรที่เราบอกว่าโดดเด่นไม่เหมือนเขามีบ้างไหมครับ ที่เราอยู่
ไอ้สำคัญมันก็ชอบใครชอบมันจะเว้ยนะหัวหน้าว่ะ
เดิมนี่แหละครับ ก็แกงกันเดิมๆนี่แหละไม่ได้อะไรมากครับ
แกงกันเดิมๆก็ไม่รู้เนาะบางทีเ
เออ
อืม
อ่อทำลาบไม่เหมือนเขาเออแกงไม่เหมือนเขาเออเอกลักษณ์ของเรานี่
มัน นั่นแหละมัน มันก็ชอบไม่เหมือน มันก็ชอบไม่เหมือนกันจังหวะนั้น
<laughs> เออมีขนมเออทำขนมเป็นโดดเด่น
อืม
ขนมตาล
อ่ารู้สึกว่าจะมีทุ่งโพเมืองทองใช่ไหมทำขนมปั้นสิบขายอยู่ที่โดดเด่น
ก็
อ่า
อยู่ใช่ไหมครับ
แฟนผู้ช่วยอุทิศ
เอ่อแฟน
ช่วยที่เขาทำ
อืม
อ่าพี่วรรณาทบพักใช่ไหมครับอ่าที่อยู่หมู่หนึ่งนะครับแล้ว
อยู่ในนี้ก็ขนมจีนมั่ง
อ่าขนมขนมจีนอะไรนะครับ
ได้ ขนมจีนนะขนมจีนน้ำยา
ขนมจีนน้ำยาของใครนะครับ
อ่าใช่ครับ
แต่ไม่ค่อยได้ทำเป็นรวมกลุ่มอะไรเนี่ย
ของ
แต่ก่อน ทำกันไงจังเลิกก็บุญบุญซื้อเครื่องมาจีมาปั่นกัน
เอ่อ
ขี้ข้านก็เลิกกันตัว
เอ่อแล้วก็
แต่พวกไข่
เออ
ขายไม่ออก
เค็มก็ทำอยู่
เอ่อก็มีไข่เค็มของ
ขอข้อมูล
กลุ่มผู้ใหญ่
เออ
หน่อยค่ะพี่
นุชนะครับ
อ่า
ชื่ออะไรคะ
นงนุชสมตน
ใช่
ชื่ออุทิศ
นะครับที่ทำกันอยู่นะครับอ่าจดข้อมูลด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นแหล่งอาชีพ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุห้าสิบเจ็ด
อ่าแล้วก็มีอย่างอื่นที่เราที่
อาชีพ
อาชีพรับจ้าง
โดดเด่นในตำบลมีเพิ่มอีกไหมครับ
มันก็ไม่น่ามีนะครับเพราะว่ามัน
มันก็ทำ
ทำเกษตรแต่ก่อนก็มันเหมือน
มันเหมือนกันหมดอ่ะ
เอ่อคล้ายๆ
กัน
มันเหมือนเหมือนคล้ายๆกันหมดอ่ะมันว่าท้องถิ่น
กันเนาะ <laughs> ครับ
บ้าน
นะ
ครับ
เลขที่เท่าไหร่คะ
เพราะว่าเป็น
อ่า
ใช่เดี๋ยวนี้มันเป็น
ชุมชน ชุมชนเล็กไง
อ่าหมู่หนึ่งนี่เรามี
แปดสิบสาม
สำนักสงฆ์แหลมไผ่ใช่ไหมครับหนึ่งหนึ่งที่
ครับ หนึ่งที่
นะครับครับที่เดียวนะครับที่เราไปมีโรงเรียนไหมครับ
ครับ ไม่มี
ไม่มีไม่มีนะ
ไม่
ไม่ไม่มีโรงเรียน
ครับเราไปเรียนที่ทุ่งโพนะครับอ่าเรียนที่โรงเรียนบ้านทุ่งโพหมดเลย
ลุงลุงชื่ออะไรคะ
นะครับ
ไหน
โอ
ผม
ลุงค่ะ
เค
สมหวังครับนายสมหวังเมฆพันธ์
โอเคนะครับ
ค่ะ
ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ให้ข้อมูลนะครับยังไงวันนี้เราก็ขออ่าขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ดี
ครับครับ
ลุงอายุ